ลมกระซิบบอกเรื่องราวของโลกกว้างเจ้าเหมียวลายส้มตัวน้อย ตะวัน กระดิกหูฟังอย่างตั้งใจดวงตากลมโตเป็นประกายด้วยความฝันตะวันอยากออกไปผจญภัย อยากเห็นโลกที่ลมกระซิบเล่าขานแต่แม่แมวบอกว่าโลกภายนอกอันตรายเกินไปสำหรับลูกแมวตัวเล็กๆอย่างตะวัน วันหนึ่งตะวันตัดสินใจแอบหนีออกจากบ้านหัวใจ เต้นตึกตัก ด้วยความตื่นเต้นโลกภายนอกช่างกว้างใหญ่มีต้นไม้สูง มีแมลงตัวเล็กๆบินว่อนมีเสียงนกร้องเพลงทุกอย่างล้วนแปลกใหม่ และน่าตื่นตาตื่นใจ ตะวันวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานจนกระทั่งหลงเข้าไปในป่าใหญ่รอบตัวมืดครึ้ม น่ากลัวเสียงลมพัดหวีดหวิวตะวันตัวสั่น ด้วยความกลัวน้ำตาเริ่มคลอหน่วย ทันใดนั้นตะวันได้ยินเสียงร้องเมี้ยวเมี้ยวเป็นเสียงของแมวตัวอื่น ตะวันร้องเรียกขอความช่วยเหลือ และในที่สุดก็ได้พบกับแมวลายเทาตัวใหญ่ ใจดีมันพาตะวันกลับออกมาจากป่าและชี้ทางกลับบ้านให้ตะวันรู้สึกโล่งใจและขอบคุณแมวลายเทามากๆ ตะวันกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แม่แมวกอดตะวันไว้แน่น ทั้งดีใจและโล่งใจที่ลูกน้อยกลับมา ตะวันรู้แล้วว่าการผจญภัยนั้นสนุกก็จริง แต่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่าบ้านและไม่มีใครรักตะวันเท่าแม่ถึงอย่างนั้นเสียงลมกระซิบก็ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจบางทีวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อตะวันโตขึ้นตะวันจะออกไปผจญภัยอีกครั้ง